สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports หลังจากที่ทั้งทางด้านเจอร์เกนคล็อปแล้วก็ชาบี้นะครับประกาศวางมือพร้อมๆกันเลยนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ ก็เลยมีการคาดการณ์กันนะครับว่าเอ๊ะมีความเป็นไปได้ไหมที่ว่าทั้งสองคนนี่จะสลับกันชาบี้ไปคุมลิเวอร์พูลแล้วก็เจอร์เกนคล็อปไปคุมสโมสร barcelona แม้แต่ว่าติดตรงที่ว่าเจอร์เกนคล็อปดันออกมาบอกนะครับว่าเขาต้องการอยากจะพักสักหนึ่งปี barcelona นี่ตกเป็นข่าวครับต้องการอยากจะได้เจอร์เกนคล็อปมารับตำแหน่งกุนซือแทนที่ของทางด้านชาบี้เออร์นันเดสนะครับที่ประกาศอำลาทีมไปเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาสดๆร้อนๆการตัดสินใจของทางด้านชาบี้นะครับก็เกิดขึ้นเพราะว่าผลงานการแข่งขันของ barcelona ในฤดูกาลนี้ไม่ดีแล้วที่สำคัญนะครับมีการระบุครับว่ามีปัญหากับนักเตะหลายต่อหลายคนนะครับและหนึ่งในนั้นเขาระบุชัดเจนนะครับว่าเป็นทางด้านโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ ก็เลยว่าเอางั้นไม่คุมแล้วนะครับในเมื่อนักเตะไม่ให้การสนับสนุนชาบี้ก็บอกว่างั้นไม่อยู่แล้วนะครับ ตามรายงานข่าวนะครับระบุว่าทางด้าน barcelona นี่ต้องการอยากจะให้เจอร์เกนคล็อปเข้ามาสานต่องานของทางด้านชาบี้บอกว่าเจอร์เกนคล็อปนี่เป็นคนที่เหมาะสมครับ แต่เจอร์เกนคล็อปนี่ก็ประสบความสำเร็จตอนที่คุมทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็มาคุมทางด้านลิเวอร์พูลแม่ก็ลีกต่อไปก็น่าจะเป็นทางด้านลาลีก้านะนะครับนอกเหนือจากทางด้านเจอร์เกนคล็อปนี่ก็มีข่าวกับทางด้านราฟามาเควสด้วยนะครับรวมถึงเนี่ยมีนักเตะของ barcelona บางคนอยากจะได้ลุยส์เอลิเก้ครับผู้จัดการทีมของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยกลับมารับตำแหน่งตรงนี้ ในขณะเดียวกันทีมชาติเยอรมันน้อยหน้าที่ไหนล่ะนะครับทีมชาติเยอรมันนี่ก็เตรียมนะครับที่จะมีการทดลองนะเดี๋ยวหลังจากจบศึก football ยูโรนี่เขาจะลองยื่นนะครับให้กับทางด้านเจอร์เกนคล็อปพิจารณาในการก้าวขึ้นไปคุมทีมชาติเยอรมันครับ นาเกสมานีก็คุมทีมไปจนกระทั่งถึงจบศึก football ยูโรนะครับพวกเขายังคงมีความเชื่อมั่นครับว่าตัวของเจอร์เกนคล็อปนี่ก็อยากจะมาคุมทีมชาติเยอรมันเขาเคยออกมาบอกเหมือนกันนะนะครับว่าการได้คุมทีมชาตินี่มันเป็นความปรารถนาอันสูงสุดอยู่แล้วครับแหมแล้วก็จังหวะมันให้ซะด้วยครับ ส่วนทางด้านโคเซ่มูรินโญ่นะครับ The Special One ครับแหมตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีข่าวกับในลีกของซาอุอีกแล้วนะครับล่าสุดมีรายงานข่าวนะครับว่าเขาได้มีการตกปากรับคำกับทีมในดิวิชั่นสองของซาอุครับอัลคาซิอะนะครับต้องขออภัยด้วยครับอ่านยากจริงๆครับ โดยทางด้าน The Daily Star นะครับบอกว่าโคเซ่มูรินโญ่นี่ตกปากรับคำแล้วนะครับว่าจะไปคุมทีมนี้แต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับว่าพวกเขาจะต้องเลื่อนชั้นขึ้นมาให้ได้นะครับจะต้องขึ้นมาสู่ซาอุโปรลีกให้ได้ครับ ก่อนหน้านี้ได้มีการพูดคุยกับทางด้านอัลชาบาบแต่ว่าเขานี่คือต้องการที่อยากจะได้รับความมั่นใจนะครับว่ามีเงินงบประมาณให้เขาเพียงพอนะครับถ้าหากไม่สามารถจะหาเงินงบประมาณให้เขาได้ในการลงทุนได้เขาก็ไม่พร้อมครับที่จะมาคุมทีมนี้ครับแต่ว่าถ้าหากมีเงินงบประมาณให้ก็โอเคเขาก็พร้อมที่จะมีการเจรจากันต่อ มูรินโญ่นี่ว่างงานนะครับนับตั้งแต่ที่ทางด้านโรม่านี่ปลดเขาออกไปครับเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ก็แหมกำลังชิลๆอยู่นะครับไปตรงนั้นทีไปตรงนี้ทีครับ เปเชนี่เริ่มกระบวนการในการหานักเตะแนวรุกคนใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้พวกเขาอยากจะได้นักเตะที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านเปเชก่อนหน้านั้นก็คือราฟาเอลเรอัลนั่นเองนะครับ นักเตะของทางด้านเอซีมิลานแต่ว่าไม่ใช่แค่ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้องการอยากจะได้ตัวด้วย เดอะเทเลฟุตนะครับรายงานข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมงรวมถึงทางด้านนิวคาสเซิลครับพร้อมแล้วครับที่จะดึงราฟาเอลเลอานักเตะศูนย์หน้าของเอซีมิลานวัย ยี่สิบสี่ ปีเข้าสู่ทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่แหมยังไม่ค่อยจะมีความเคลื่อนไหวสักเท่าไหร่นะครับในตลาดการซื้อขายรอบนี้แต่ว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่ลงทุนไปเยอะมากๆครับแนวรุก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านมูอานี่นะครับคอนซาโลรามอสอย่างนี้นะครับแบลลี่บาโคล่านะครับเดมเบเล่รวมถึงทางด้านมาโกแอสเซนซิโอด้วยแต่ว่าพวกเขายังไม่ค่อยจะมีความมั่นใจนะครับเรื่องของอนาคตของทางด้าน Mbappe ครับก็เลยว่าอันต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดก่อนละกันนี่ก็กะว่าจะไปเอาทางด้านราฟาเอลเลอาครับ เลอานี่ก็เคย สนิทชิดเชื้อกับทางด้านคัมโปสนะครับเคยทำงานร่วมกันสมัยที่ทั้งสองคนนี่อยู่ที่ลิวครับปารีสแซงต์แชร์แมงก็หมายมั่นปั้นมือครับว่าต้องการอยากจะปิดดีลนี้ให้ได้ในส่วนของตัวนักเตะเขาก็รู้แล้วนะครับว่าทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ต้องการอยากจะได้ตัวเขาครับ นิวคาสเซิลก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ต้องการอยากจะได้ทางด้านเลอาครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่น่าจะดูเคสของทางด้าน Mbappe เป็นหลักซะก่อนแม้แต่ว่าถ้าหากทางได้ราฟาเอลเลอานี่แนวรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงก็จะเป็นทีมชาติโปรตุเกสเลยนะครับมีทั้งทางด้านกอนซาโลลามอสครับแล้วก็ราฟาเอลเลอาแหมตอนแรกนี่เป็นแนวรุกทีมชาติฝรั่งเศสนะนะครับมีทางด้านมูอานี่นะครับเดมเบเล่และก็ Mbappe อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับเนี่ย ส่วนอีกหนึ่งนักเตะนะครับโจนาธานเดวิดนี่ก็เป็นนักเตะศูนย์หน้าของลิวครับเทเลฟุตบอกว่าตอนนี้เชลซีก็ต้องการอยากจะได้ตัวโจนาธานเดวิดด้วยถึงแม้ว่าเป้าหมายหลักของพวกเขาจะเป็นทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนก็ตามนะครับ และศูนย์หน้าชาวแคนาดานี่จริงๆแล้วก็เกือบจะได้ย้ายออกจากลิวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าสโมสรนี่ตั้งราคาค่าตัวเอาไว้สูงถึงหกสิบล้านยูโรครับก็เลยไม่ได้ย้ายออกจากทีม ช่วงเปิดฤดูกาลนี่ค่อนข้างจะ slow นะครับแต่ว่าช่วงหลังมานี่ตั้งแต่ช่วง International Break ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเราเล่นในลีกเอิงไปหกเกมนะครับทำได้สี่ประตู นอกเหนือจากนั้นนี่เลอกิฟยังออกมาระบุด้วยนะครับว่าตัวของทางด้าน โจนาธานเดวิดนี่ได้รับความสนใจจากทั้งทางด้านเชลซีนาโปลีเอซีมิลานและก็แอตเลติโกมาดริดด้วยอ่ะเอซีมิลานน่าสนเหมือนกันนะนะครับถ้าหากทางด้านราฟาเอลเลอานี่ได้ย้ายไปอยู่กับเปเชพวกเขาก็จะต้องไปหานักเตะแนวรุกคนอื่นเข้ามาครับนะก็จะไปเอาทางด้านโจนาธานเดวิดนี่แหละครับ โดยตัวของโจนาธานเดวิดนี่เขาก็บอกนะครับว่าตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่เนี่ยเราก็ได้ดูสโมสรเหล่านี้นะนะครับเราก็คิดอยู่แล้วล่ะสโมสรเหล่านี้เป็นสโมสรที่เราต้องการที่อยากจะไปอยู่ด้วยเราชื่นชม ก็เหมือนที่พูดทุกๆปีแหละเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับว่าอนาคตของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับก็รอจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลนะครับรอบนี้คงจะได้ย้ายแล้วครับสำหรับทางด้านโจนาธานเดวิด ทางด้านคาร์โลอันเชลตินี่ทำสถิติเทียบเท่ากับซีเนดีนซีดานแล้วนะครับหลังจากเกมล่าสุดนี่เอาชนะทางด้านลาสพามัสไปได้ยังไงก็แซงซีดานแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้านับดูนะครับสถิติจนถึงตอนนี้คิดเป็นค่าเฉลี่ยนี่ฝั่งของคาร์โลอันเชลติเหนือกว่าซีดานแล้วด้วย หลังจากที่ลุ้นกันเหนื่อยแทบตายนะครับสำหรับทางด้านเรอัลมาดริดกว่าจะพลิกกลับมาเอาชนะทางด้านลาสปามัสไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่ง คาร์โลอันเชลติครับสามารถที่จะเก็บชัยชนะในการเป็นผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดได้เป็นเกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เท่ากันกับซีดานเลยนะครับแต่ว่าซีดานนี่ต้องคุมหนึ่งร้อยแปดสิบสามนัดครับจึงจะชนะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกมแต่ว่าผู้จัดการทีมชาวอิตาเลียนนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นัดเก็บชัยชนะได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกมครับเนี่ยเห็นไหมตอนนี้นี่คือคาร์โลอันเชลติจะมาไปแล้วก็เหนือกว่าซีดานอยู่หน่อยๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสถิติของสโมสรนี่ไม่มีใครครับที่สามารถจะทำได้นะครับก็คือทางด้านมิเกลมูนอสครับ เขาเก็บชัยชนะกับทางด้านเรอัลมาดริดได้สูงถึงสองร้อยห้าสิบเจ็ดเกมโอ้โหก็ดูสิครับทางด้านคาร์โลอันเชลตินี่ก็คืออีกประมาณเท่ากว่าๆนะครับเซ็นสัญญาอยู่กับทีมไปอีกสองปีนะครับโอ้โหดูแล้วนี่คงไม่ไหวอะครับนอกจากว่าจะมีการต่อสัญญาออกไปคุมทีมต่อไปอีกสัก สามสี่ ปีจึงจะพอจะมีโอกาสนะครับที่จะเอาชนะทางสถิติเก่าของเรอัลมาดริดได้แต่ตอนนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับสำหรับทางด้านคาร์โลอันเชลติแหมก็เป็นกุนซือที่โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันนะนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแหมแฟนบอลดีจะ คือไปบ่นอะไรกับแกมากขนาดนั้นน่ะนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ แต่อย่างว่านะคุมสโมสรอย่างเรอัลมาดริดนี่คือ ได้แค่นี้เนี่ยมันมันมันไม่ใช่ครับมันจะต้องประสบความสำเร็จมากกว่านี้ครับแล้วแต่ละฤดูกาลนี่มันคว้าแค่ถ้วยใบเดียวนี่ก็ถือว่าอาจจะ ไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ครับทีมระดับนี้นี่ต้องคว้าแชมป์หลายๆแชมป์ครับ trophy เนี่ยต้องเติม ไอ อี เอส เลยครับ ไปไปมาๆนี่ทางด้านเรอัลมาดริดอาจจะไม่สามารถดึงตัวอัลฟองโซเดวิสเข้าสู่ทีมได้นะครับอัลฟองโซเดวิสนี่ก็มีข่าวกับทางด้านเรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อยากจะได้ตัวเขานะครับนอกเหนือจากนั้นลิเวอร์พูลกับเชลซีนี่ก็ให้ความสนใจด้วยเช่นเดียวกัน เรอัลมาดริดนี่กะว่ายังไงก็ได้ทางด้านอัลฟองโซเดวิสครับเพราะคิดว่าเดวิสนี่คงจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกตอนแรกนี่บาเยิร์นก็มีการยื่นสัญญาใหม่ให้กับเดวิสนะครับแต่ว่าเดวิสไม่โอเคครับแต่ว่าล่าสุดนะเดวิดออสตินครับโหนักข่าวชื่อดังเลยของทางด้าน The Athletic ออกมาระบุนะครับว่า ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกได้มีการยื่นข้อเสนอสัญญาใหม่ให้กับทางด้านเดวิสแล้วก็เป็นสัญญาที่ดีมากๆครับ ถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็คาดว่าสุดท้ายแล้วเดวิสนี่น่าจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ครับกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกโอ้งานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายของทางด้านเรอัลมาดริดเลยนะครับ ไปดู สิบ อันดับนักเตะนะครับที่รับค่าเหนื่อยนี่สูงที่สุดครับ อันดับหนึ่งครับคริสเตียโนโรนัลโดครับปีหนึ่งนี่อยู่ที่ สองร้อยสี่จุดเก้า ล้านปอนด์ ลีโอเนล messi ครับ หนึ่งร้อยหกจุดสี่ ล้านปอนด์ครับเนย์มาร์ แปดสิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์นี่ก็รวมทั้งค่าเหนื่อยนะครับแล้วก็มีค่าสปอนเซอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างลีโอเนล messi นี่จริงๆแล้วกับทางด้าน Major League Soccer นี่เขารับอยู่ที่ราวๆ สามสิบห้า นะครับถึง สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์กับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยครับแต่ว่าเขาก็ได้ในเรื่องของหุ้นของอะไรเข้ามาด้วยนะครับก็เลยสรุปแล้วนี่รวมกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสี่ ล้านเนย์มาร์ แปดสิบแปดจุดสอง ล้าน Mbappe ครับ แปดสิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์เบนเซม่าครับ แปดสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์เออร์ลิงฮาแลนด์ สี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์โมซาลาห์ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ครับซาดิโอมาเน่ สี่สิบจุดเก้า ล้านปอนด์เควินเดบรอยครับ สามสิบจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับแล้วก็แฮร์รี่เคน ยี่สิบแปดจุดสาม ล้านปอนด์แหมนี่ก็เพิ่งจะซื้อแมนชั่นใน มิวนิกไปนะครับมูลค่าราวๆ สามสิบ ล้านนะครับ อยากรู้ว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับอยากอยากแปลงเป็นเงินบาทนี่ก็เอาประมาณ สี่สิบสี่ ครับคูณเข้าไปครับก็จะรู้นะครับรายได้ของพวกเขาต่อ หนึ่ง ปีนี่ยังไม่ได้รวมรายได้จากทางอื่นเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสเตียโนโรนัลโดนี่รายได้หลายทางเหลือเกินครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ